คุณคิดว่าจะมีใคร กล้าพูดว่าตัวเองคือ Ferrari ท่ามกลาง Fiat ใช่ครับ คนคนนั้นคือ Zlatan Ibrahimović นักเตะที่ทั้งหยิ่งผยอง ทะนงตน และมั่นใจเกินใคร ปี สองพันสิบเก้า Zlatan ย้ายมาเล่นกับ LA Galaxy ใน Major League Soccer ลีกที่หลายคนมองว่ายังไม่ถึงมาตรฐานยุโรป แล้ว Zlatan ก็สร้างดราม่าเมื่อเขาเปิดปากกับ อี เอส พี เอ็น ว่า MLS ไม่ใช่ระดับยุโรป ที่นี่ผมเหมือน Ferrari ท่ามกลาง Fiat คำพูดนี้สะท้อนความมั่นใจสุดโต่ง และความหยิ่งผยองในแบบฉบับ Zlatan เหมือนเขาประกาศชัดเจนว่า ฉันเหนือกว่าใครทั้งลีก แต่เมื่อเสียงวิจารณ์เริ่มดังขึ้นว่าเขาดูถูกเพื่อนร่วมทีม Zlatan ก็ออกมาแก้ว่า ถ้าผมคือ Ferrari พวกเขาก็ Ferrari เหมือนกัน ถึงอย่างนั้นแฟนบอลก็รู้ดีว่านี่คือสไตล์ยะโสโอหัง แต่เท่โคตรของเขา นี่แหละ Zlatan นักเตะที่ไม่ได้เก่งแค่ฝีเท้า แต่ยังเป็นปรากฏการณ์ทาง character เขายิงประตูเหนือมนุษย์ได้ สร้างวลีที่โลกจดจำ และทำให้ทุกลีกที่เขาไป สั่นสะเทือนด้วยความมั่นใจเกินร้อยคำพูด Ferrari among Fiats เลยไม่ใช่แค่การเปรียบเทียบ แต่มันคือการประกาศตัวว่า Zlatan ไม่ยอมเป็นแค่หนึ่งในใครๆ และนี่คือเหตุผลที่ Zlatan เป็นมากกว่านักฟุตบอลธรรมดา เขาคือคนที่พร้อมสร้างดราม่าทุกครั้งที่พูด พร้อมสร้างตำนานทุกครั้งที่ลงสนาม นี่คือ BallLab ห้องทดลองที่จะพาคุณมาค้นพบเรื่องเล็กๆ ที่ทำให้ฟุตบอลยิ่งใหญ่มากกว่าที่เห็นในสนาม ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ BallLab ด้วยนะครับ